โอ้ยอ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เจอยางใหญ่ลูกค้ามาทิ้งไว้ให้ครับโอ้หลายวงครับแต่ก็สู้ครับ <laughs> หนักครับยางตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่ายางรถอะไรครับแต่ว่ามันมันมันหนักจริงๆครับด้วยความหนักความหนาโอ้ทำยากมาเลยครับต้องใช้ความแข็งแรงแค่พละกำลังมหาศาลครับ ตัวนี้ครับสังเกตไปสังเกตมาผมเจอตะปูครับ เป็นตะปูที่คาอยู่ในยางเนาะโอ้โหดีเลยที่สังเกตก่อนครับไม่งั้นได้เหยียบไปก็ เป็นเรื่องครับเป็นเรื่องงานนี้ก็ต้องเคลียร์สถานที่อะไรต่างๆก่อนเนาะเพื่อที่จะไปหาครีมมาครับผมจะหาครีมมา ดึงมันออกหน่อยโอ้ เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ต้องใช้เท้าเหยียบด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นเรื่องอืมเอางัดมันออกมา โอ้ ดูดูแล้วผมว่าน่าจะตะปูสามครับ เข้าไป ถ้าเท้าเหยียบลงไปทะลุแน่ครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ออกแรงอย่างมหาศาลเลย <laughs> เหนื่อยครับดูดูความเด้งเหยียบไม่แทบไม่ลงเออ น้ำหนักผมเยอะหน่อยครับกระแทกลงไปมันก็จะปิ้นลงครับ โอ้ช่วงนี้หนักเอาการครับดูความหนา ของยางและหนักมากหนักจริงครับหนักกว่ายางทั่วไปที่ผมเคยเจอมาหลายๆวงโอ้เหยียบยากมากครับ ต้องใช้พละกำลังช่วงนี้ ก็ ไม่เกินความสามารถเราถึงจะเหนื่อยหน่อยก็ต้องทำครับเพราะลูกค้ามาให้แล้วแล้วก็จะได้รับตังค์ <laughs> ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ครับเล่นเหนื่อยครับงานนี้ เหนื่อยจริงครับลาตัวนี้ก็ต้องพักพักไปหลายนาทีเลยครับ ใช้เวลาพัก ต่อเนื่องไม่ได้ครับหนัก <laughs> งานนี้ก็มีเซครับเซนิดเซหน่อยครับขาล้า